โอเคก็ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเก็บงานตู้แอมป์กีตาร์นะครับ แล้วก็แอมป์เบสนะครับในตู้เดียวกันนะครับเบสได้กีตาร์ได้นะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับไม่ใช่ด้านหน้านะครับ จะเริ่มถ่ายด้านหลังก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องอธิบายด้านหลังนะครับไปด้านหน้านะครับด้านหน้ามันไม่มีอะไรครับนะมันมีแค่โชว์ดอกลำโพงเท่านั้นนะครับ นะ ก็วันนี้นะครับมาปิดงานอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับเป็นตู้แอมนะครับแอมสารพัดประโยชน์นะครับคือจะเล่นกีตาร์ก็ได้นะครับเบสก็ได้ นะครับหรือคีย์บอร์ดก็ได้นะครับเป็นตู้แอม ไว้สำหรับใช้งาน นะครับสารพัดประโยชน์นะครับ ดอกที่ใช้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นดอก 15 นิ้วนะครับ <laughs> ดอก 15 นิ้วนะครับตัวนี้ใส่ MS ไว้นะครับคือเป็นดอกมือ2นะครับจริงๆต้องเปลี่ยนดอกใหม่นะครับอันนี้เป็นดอกทดลองนะครับนะเป็นดอก MS นะครับเป็นดอกทดลองนะครับ นะด้านหลังครับก็มี in กับ out นะครับเป็นลายเดียวกันนะครับ งงไหมลายเดียวกันอย่างไรนะครับก็ ถ้าเข้า in รูนี้ out ก็ออกรูนี้ถ้าเข้า in รูนี้ out ก็ออกรูนี้นะครับเพราะว่า สามารถสลับได้เลยนะครับว่า จะเอา in เข้ารูนี้ out ออกรูนี้หรือ in เข้ารูนี้ out ออกรูนี้นะครับนะมันไม่ยอมปรับโฟกัสไว้ <laughs> นะครับเดี๋ยวขอเอามือถูหน้ากล้องหน่อย โอเคนะครับอันนี้คือ volume นะครับอันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับเห็นปะ สวิตช์เปิดนะครับ ส่วน power amp นะครับหาไม่เจอสินะครับ power amp อยู่ไหนวะ อยู่ด้านบนนะครับนี่ฝังไว้ด้านบนนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดไดมินินะครับ แล้วก็มีวงจรชุด op amp นะครับช่วยขยายอีก1ชั้นนะครับจะได้ลั่นๆนะครับตอนนี้นะครับ มีปัญหาตรงเรื่องหม้อแปลงนิดนึงนะครับหม้อแปลงมันลั่น นะครับมันเข้ากับลำโพงนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดใหม่นะครับก็ก่อนจะจัดใหม่ก็ทำรีวิวก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่กับดอกใหม่นะครับพอดีของมันยังไม่มานะครับก็ต้องรออีกหลายวันนะครับรีบร้อนทำคลิปนะครับก็เลยทำคลิปไปก่อนนะครับนะชุดแอมอยู่ด้านบนนะครับนะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าบ้างนะครับด้านหน้าตัวนี้มันต้องหุ้มหนังนะครับ ใส่เท้าไปเลยครับเท้าเป็นแบบไหนเป็นลูกยางนะครับ เป็นลูกยางนะครับ ลูกยางรองเท้านะครับ <laughs> นะครับ อึ๊บ โอเค นี่นะครับด้านหน้านะครับ15 นิ้วนะครับ มี tweeter ตัวนะครับให้มันใสๆขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับนะใช้เบสก็ได้ใช้กลางแหลมก็ได้ไม่ใช่ใช้กีตาร์เบสก็ได้ใช้กีตาร์ไฟฟ้าก็ได้กีตาร์โปร่งก็ได้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับได้หมดทุกอย่างเลยสารพัดประโยชน์เลย นะครับนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่ได้อยู่เพราะว่า80% แล้วกันนะครับอีก 20% ก็คือเก็บสีนะครับหุ้มหนังนะครับด้านหน้าใส่ตะแกรงนะครับใส่ตะแกรงผ้านะครับใส่หูหิ้วให้ด้วยหูหิ้วว่าจะใส่ด้านข้างนะครับใส่ด้านข้าง ด้านหลังจะเปิดโล่งไว้นะครับเพราะว่า เราใช้งานเกี่ยวกับ หลายๆด้านนะครับ ห <laughs> ลายๆด้านนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาลองทีอย่างครับผมมีกีตาร์นะครับกีตาร์ยืมพวกมาตัวนี้ contact ไม่ค่อยดีครับจะ ทำนิดหน่อย contact ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวก็ไปเอาเบสจากห้องนู้นมา test ด้วยนะครับนะยังไม่เตรียมเบสเลยนี่ว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเบสก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้อง ใส่กับขากล้องก่อนนะครับ โอเคนะครับ นะผมตั้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอาเบสก่อนนะครับ ผมก็เอาเบสมาแล้วนะครับขออนุญาตดึงกล้องให้สูงอีกสักนิดนึงนะครับจะได้เห็นผม test นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าผมไปเห็นผมไปนั่งแล้วมันจะเห็นหัวหรือเปล่าแล้วหัวขาดก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเฮ้ยเองมาดูกล้องให้หน่อยดูเฉยนะว่าหัวมันขาดป่ะได้ดึงกล้องขึ้น อันนี้เบสนะครับเพื่อนๆเอาเบสวางก่อน เดี๋ยวจะลองนั่งดู เห็นหัวป่ะ ทำไม มันขาดหัวยกหัวขึ้น โอเคแต่มันไม่เห็นตู้ดิต้องเติมออกอีกเดี๋ยว กลับ ลบ โอ้โหมันไม่เห็นเนาะ กระเถิบออกไปมุมไกลๆเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้น่าจะเห็นไหมเองเห็นมันติดพัดลมหน่อยๆว่ะพื้นที่จำกัดเหลือเกินไหม <laughs> ขอยับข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 ยับ อ่ะน่าจะเห็นนะ ประมาณนี้ ข้ามมาปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูให้หน่อยนะเดี๋ยวดูให้หน่อยกระเทิบนี่จะไปยังไงอ่ะ <laughs> โอเคอุ้ย อ่ะ เห็นไหมพอดีตัวปะ โอเครู้เรื่องอ่ะขออนุญาตหันตู้หันตู้ทางนี้นะครับอันนี้บันทึกอยู่ใช่ปะตัวเล็กวิ่งอยู่ใช่ปะโอเคอ่ะเดี๋ยว เรามาลอง กีตาร์ก่อนนะ กีตาร์ตัวนี้ contact จะเสียนะครับเสีย พัดลม หลบหน่อย โอเคไหม เห็นไหม กีตาร์ตัวนี้นะครับ contact จะเสียอยู่นะครับก็ test ของกีตาร์ก่อนนะครับ ตอนแรกก็ เสียบนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ contact มันจะไปอย่างเงี้ย นะครับ ลองเทสายลองเทสายเบสสายเบสสายต่ำก่อนสายสูงก่อน โอ้ดังดังดัง เร่งเยอะไป เดี๋ยวจะขยับหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นดีไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นหรอกแค่นี้แหละ ลองใส่สายก่อน เหมือนมัน <laughs> นะอ่ะกีตาร์แล้วลองเบสบ้างนะครับ กีตาร์ลูกค้านะครับเอามาซ่อมนะครับ ลองเบสบ้างนะ ไม่มีคีย์บอร์ดหรอคีย์บอร์ดยังไม่ซ่อมเลย <laughs> คีย์บอร์ดมีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งครับยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ อันนี้เบสนะครับ ป้าสายเบสไม่เหมือนชาวบ้านกันด้วย สายก่อน สายเบสผมทำไม่เหมือนชาวบ้านเขา ผมใช้สายไม้ไงอันนี้เบสผมเองนะครับ ผมไปเล่นงานผมก็จะเบสตัวนี้ไป ตอนไปเล่นงานผมก็จะเอาเบสตัวนี้ไปนะครับผมใช้ เป็นหัวไม้เลยนี่ ก็คือ ตอนสายมีปัญหาคือสามารถเอาสายของไม้สายมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วแน่นด้วยเห็นปะ <laughs> แน่นด้วยนะครับ แน่นเลยแหละจัดว่าแน่นเลย โอ้โห เฮ้ มันดีเว้ย อาจจะอึมๆหน่อยเว้ย เดี๋ยวต้องแก้ตรงเรื่อง oscillate นะ ชอบจังว่ามันมีเสียงแบบ รู้สายอะ เนี่ย อ้าวไม่มีเสียงรู้สาย มันมีเสียงจีเสียงฮัมนะครับผมต้องแก้หน่อย อ๋อลืมไปผมยังไม่ลงกาววอลลุ่ม <laughs> เรื่องของเรื่องคือผมไม่ได้ลงกาววอลลุ่มนะครับลงกาววอลลุ่มลืมลงไม่จำได้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเค นะครับเสียงไม่ชัดเจนยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเสียงชัดเจนก็ชัดเจนถ้าเสียงไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคือ เจ้าตัวนี้นะครับนะผมต้องแก้นะครับก็คือเรื่องกาวนิดนึงนะครับเรื่องระบบกาวตรง volume นะครับตรง volume ส่วน ดอกต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะว่าสั่งดอกแล้วดอกยังไม่มาส่วนหม้อแปลงก็สั่งแล้วยังไม่มานะครับ ตรงกาว volume ต้องแก้นิดหน่อยนะครับก็ให้มันโอเคนะครับนะโอเค ตอนนี้นะครับก็ ขอจบนะครับ การ test นะครับเพียงเท่านี้นะครับอับอายแล้ว <laughs> นะครับอับอายแล้วนะครับไว้ มีอะไรก็ จะให้รับชมกันเรื่อยๆแล้วกันโอเคค่ำคืนนี้ผมขอเก็บงานตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปเก็บตู้ลำโพงอยู่นอกนะครับแล้วก็เก็บ power อีก2ตัวนะครับโอเคค่ำคืนนี้ฝันดีนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย